ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณหน้าที่ทำการเทศบาลนครขอนแก่นได้จัดให้มีการสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่นที่ได้หมดวาระลงไปเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2555 ค่ะซึ่งทางกกต.ได้กำหนดให้มีการดำเนินการเลือกตั้งภายใน 45 วันบรรยากาศในช่วงเช้าของวันที่ 18 กรกฎาคม 2555 มีเหล่าบรรดาผู้สมัครทั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่นรวมไปถึงกองเชียร์มาร่วมให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะอดีตผู้บริหารชุดเดิมคือนายพีรพลพัฒนาพีระเดชอดีตนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นซึ่งครั้งนี้ได้ประกาศวางมือทางการเมืองแต่ยังคงทำหน้าที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งของกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นเพื่อส่งทีมงานลงสมัครรับการเลือกตั้งครบทุกตำแหน่งค่ะ โดยกกต.ประจำเทศบาลนครขอนแก่นได้เปิดรับสมัครในเวลา 8:30 น.ค่ะมีผู้สมัครมาลงทะเบียนเพื่อขอลำดับการยื่นใบสมัครและหมายเลขซึ่งนายสุภัทวิทย์ทานชัยปลัดเทศบาลนครขอนแก่นในฐานะผู้อำนวยการกกต.ประจำเทศบาลนครขอนแก่นได้เข้ามาพูดคุยจนสามารถตกลงในเรื่องของการรับสมัครได้โดยผู้สมัครลงรับการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นในวันแรกประกอบด้วยหมายเลข 1 นายวสันต์ชูชัยในนามกลุ่มรักขอนแก่นและหมายเลข 2 นายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์อดีตรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นลงสมัครรับการเลือกตั้งในนามของกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นค่ะ ในขณะที่การสมัครรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่นทั้ง 4 เขตวันแรกมีผู้สมัครแยกเป็นเขต 1 หมายเลข 1 นายสุทนสอนคำแก้วกลุ่มอิสระหมายเลข 2 นางสาวนันทวันไกลศรีวันธนะกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นหมายเลข 3 นางสาวภาสินีธีรพานุกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นหมายเลข 4 นายโกเมนกันตาวธิระกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นหมายเลข 5 นายเกรียงศักดิ์สว่างไสวกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นหมายเลข 6 นายกิติพลอ้วนไตรกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นหมายเลข 7 นางสาวจันทนภาแสวงการกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นหมายเลข 8 นายสรกฤษศรีปานกลุ่มอิสระหมายเลข 9 นายพานุวัฒน์วรรณรัตน์กลุ่มอิสระและหมายเลข 10 นายวุฒิศักดิ์ทองบ่อกลุ่มอิสระ เขตที่ 2 หมายเลข 1 นายมนัสพงษ์เพียจารย์กลุ่มอิสระ หมายเลข 2 นายปรมินทร์เหล่าหพันธ์กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 3 นายภาสกร กาญจนาวรางกูล กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 4 นายบุญสมวิจารณ์จันทร์ กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 5 นางสาวนริศราเรืองสอน กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 6 นายมานพหวังสวัสดิ์โอลาน กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น และหมายเลข 7 นายบุญฤทธิ์พานิชรุ่งเรือง กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นค่ะ ส่วนเขตเลือกตั้งที่ 3 มีหมายเลข 1 นายกิติพงษ์ชัยวิเศษกลุ่มอิสระ หมายเลข 2 นายถนอมทรัพย์สัพพโสกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 3 นายกนิษฐ์อาวัชนาการ กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 4 นายประดลพัฒนาดำรงจิต กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 5 นางวรินทร์พรนิชาพัทรนารากุล กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 6 นางสาวรัชดาลีลาสวัสดิ์ชัย กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น และหมายเลข 7 นายวันชัยซื่อสิริสวัสดิ์กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นค่ะ สำหรับเขตเลือกตั้งที่ 4 หมายเลข 1 นายกมลกิจกสิวัฒน์กลุ่มอิสระ หมายเลข 2 นายเรืองชัยตาชู กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 3 นายวรินทร์เอกบุรินทร์กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 4 นายสมพงษ์วงกอกลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 5 นายสุพัฒน์พงษ์เพียจารย์กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น หมายเลข 6 ว่าที่ร้อยตรีบัญชาสิงห์คำป้อง กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่น และหมายเลข 7 นายธนพลกิติวิมลชัย กลุ่มรักพัฒนานครขอนแก่นค่ะ ด้านนายสุพัฒวิทย์ทานชัย ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครขอนแก่นกล่าวว่า การเปิดรับสมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น และสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่น จะมีจนถึงวันอาทิตย์ที่ 22 กรกฎาคมค่ะ แบ่งเขตเลือกตั้งใหม่นั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้ง เพราะได้มีการประชาสัมพันธ์และประกาศให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบอย่างครอบคลุมแล้วทั้งนี้สิ่งที่กังวลคือการตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้ง 86,000 คนค่ะ ที่จะต้องปิดประกาศเพื่อให้ประชาชนได้ตรวจสอบสิทธิ์และแจ้งเพิ่มหรือถอนบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนวันที่ 8 สิงหาคมที่จะถึงนี้ และการแจ้งไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนวันที่ 12 สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยเทศบาลนครขอนแก่นได้กำหนดจัดการเลือกตั้งในวันที่ 19 สิงหาคม 2555 ค่ะ อย่างไรก็ตามในการเลือกตั้งครั้งนี้ยังคงมั่นใจว่าจะได้รับการตอบรับจากประชาชนที่จะออกมาใช้สิทธิ์มากถึง70%จากทั้งหมด 139 หน่วยเลือกตั้ง โดยมั่นใจว่าการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความโปร่งใสบริสุทธิ์และยุติธรรมค่ะ